สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทายแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพญาวันนะครับ เป็นวันสงกรานต์ หรือว่าปีใหม่เมืองของภาคเหนือเรานะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ดำหัวคนเฒ่าคนแก่นะครับ ทางเหนือเป็นประเพณีสืบทอดกันมาตั้ง ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับ ประเพณีสงกรานต์ ปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ไปดำหัวครับก็ติดโควิด ปีนี้ก็ โควิดเหมือนกัน แต่ว่า ก็ไปแถวแถวใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับ เราไป ถึงวันพญาวันก็ จะไป ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่นะครับ เราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
นะ
ก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันพญาวันวันนี้ก็ เอา ดอกไม้ธูปเทียนขนม
นั่นไหวเป็นคนเฒ่าคนแก่
และปัจจัยมา มา ดำหัวคนเฒ่าคนแก่นะครับ
ไฟแม่
ซึ่งเป็นประเพณีของ
แม่ตามเส้นน้อยๆหน้าขาวโป๊ะๆหนึ่ง
ชาวเหนือเรานะครับ
ก็จะเอาไปอัน แต่ไฟหลวง
ก็มีน้ำขมิ้นส้มปล่อย
มันสวยที่แปลงเขาแล้วนะ ฮะ สวยที่แปลงเขาแล้ว
ผลไม้
ตัวสวยล่ะ อืม
และปัจจัยนะครับ
เออเออ วันก็มาจุดจอดรอถึงจงตัวเห็นเจ้าเป็นลูกเป็นหลาน ก็บาลาเสียงยังหีบบลีเสียงยังประเพณีมีบุพาลาจาลุงดอกข้าวตอกหน่อไม้ตัวน้ำกันโทโภชนะอาหาร มักตอสุมาแม่มีความเมตตาหมายนารับออนแก่สู่เจ้าตั้งทั้งหลายอยู่ดีมีสุขอายุวันยืนยาวร้อยเจ้าขบเข้าปันพระษาอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีสุข ข้อสิบสามน้ำสิบห้าลงตกไปตัวไฟไหลไปตัวน้ำสปีติโยมิวาสันตุสปะโลโกมินาสันตุมันติตุนตะไลโยสุขีทิคาโยกุภวะอภิวาตานาสินิจังพุทธาวจานิโนจตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
อยู่ดีมีสุขหนึ่งเด้อ ฟันนี่ออก
นี่ก็คือประเพณีของของ
ออกมาเลยออก เออนั่นละวันนี้วันดีแม่มัดมือซ้ายกันมามัดมือขวากันอยู่สามสิบสองคนมาอยู่กับเจ้ากับตนจะไปให้
ชาวเหนือบ้านเรานะครับ มีการผูกข้อไม้ข้อมือ
จะดุ้งตกใจไปไหนมาไหนมีอันให้อันขาดมาไกลมาไกลมาตักมาถาม <coughs> อยู่ดีมีสุขหนึ่งเด้อ มันยืนยาวเสาเข้าปันภาษา
เอวังหุนตุมาในวันนี้ก็เป็นวันดีวันปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันก็ได้มาจุจอดหลอดถึงยังเฮาทั้งหลาย ก็บ่ได้ละเสียยังหีดก็บ่ได้ยังหลีกเสียยังประเพณีอันมีมาแต่ก่อนก็บ่ได้พ้นสูญหาย จึงได้แต่งพร้อมน้อมนำเอาบุพาราชาข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนและภูสนาอาหาร มาขอสูมาคาระวะตัวตนให้ข้าบัดนี้ยามนี้ตัวตนให้ข้าก็ได้ไหวนารับตัวแล้ว นับแต่งแต่นี้ต่อไป ก็ขอให้อย่าได้มีโรคไข้โศกโรคภัย จักไปทางเหนือก็ขอให้มันได้จักไปทางใต้ก็ขอให้มันมี ตามภาษาบาลีว่าเอาไว้ว่าสปีดิโยวิวัสสันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวะตวนตะโลโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปาจายโนจัตตาโลธรรมวะตันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ครับวันนี้เราก็มาอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น คนแก่ คนเฒ่าประจำหมู่บ้านเลยนะครับอายุเกือบร้อยปีละ ชื่อวิพัฒน์นะครับ
มาอย่างไรก็จะวัน
อันนี้มา
ไปมาก็มานั่นน่ะจะได้แล้วเหีย
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่เนาะ
พ่อที่ไหนอ่ะ
นี่อายุเกือบร้อยปีแล้วนะครับนี่
อ้าวผมเลย
ข้ามมาข้ามได้จะลืม
ชื่อวิพัฒน์นะครับ
ข้ามได้จะลืม
ใครอ่ะ
ฮะ
ใครใคร
ใครบ่ฮู้หัวไหม
หัวใหม่
เออหัวไหม
ครับ วันนี้ อันนี้ก็วิพัฒน์นะครับอันนี้ มี
รู้จะรู้จักี
ม ศักดิ์เป็นป้านะครับ แกอายุมากแล้ว อายุประมาณแปดสิบเก้าสิบแล้ว
อยู่ไหนอยู่เรื่อง
เอออยู่เชียงใหม่
รู้เรื่องไหม
เออ
เออ
อันนี้ก็ถวายละเกณฑ์ถวายนะครับ
จ้า วันนี้เป็นวันนี้ ดูใจ วันนี้ทุกมันเงาก็มาคุณ มาก็คือหลังมือ ทำบุญตักบาตร ขอให้เออพัดก็ ตามใจ มีทุกมันเงาก็มาคุณ มาใส่ที่หลังมือ ขอผู้หวยวันนี้นะ
สาธุ
สาธุสาธุ
ครับ นี่ก็มาอีกหลังหนึ่งนะครับอันนี้คือยายหลงนะครับ บ้านยายหลง ที่คนโตของผมนะครับ ทางเหนือว่าที่เก้านะครับ อันนี้ต้องมาดามหัวนะครับเป็นแม่คนที่สองนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องดำหัว ก็จะมีฟักแฟงแตงกวานมหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ของที่ที่ มีในหมู่บ้านนะครับ ก็เอามา ครับ อันนี้ก็คือยายหลงนะครับ ที่คนโต วันนี้จะ วันสังขาร วันพญาวันนะครับ ก็จะเอา ของมา
โอ้ได้เหรอ ชื่อไหนนะ
รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผู้อาวุโสนะครับ น้ำขมิ้นส้มปล่อยมาสูมาคารวะนะครับ ตามประเพณีของชาวเหนือเรานะครับ
เอวังตุ <coughs> ติวันนี้ยังนี้ก็เป็นวันดีวันสลีวันอันประเสริฐอันทะลุล้ำเลิศแก่วันและยามทั้งหลาย แล้ววันนี้ <coughs> เป็นวันพญาวัน วัน สงกรานต์ปีเก่าก็ล่วงล่นพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวัน แต่มาบรรทุกจอดรอดถึงถึงเป็นเจ้าเป็นเงาเป็นลูกเป็นลูกเป็นหลานเวลายังหีบบริจีเสียงของพระพุทธเจ้า แล้วนางกำยังสมปอยมาสู่มาคารวะส่วนตัวเป็นแม่กระขอให้ ถ้ามีอยู่ไปนาก็ขอให้อยู่ดีมีสุขไปเกาะแผ่พาไปค่อยๆในปีเก่า ปีใหม่ให้อยู่ดีมีสุข <coughs> อายุมันยืนยาว มัน ถึงวัน ร้อยสาวเก้า <coughs> ตามคาถาบาลีพระพุทธเจ้าบอกไว้สติโยโยวินาสันตุปะโลโก วินาสันตุมาเตตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
พอเท่าของหูเอามาแอวหาหลาน
ครับประเพณีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
ห้าบาท ห้ากิโลได้จ่ายแก่น
ตามประเพณีของชาวเหนือเรานะครับ
แก่นบ้านใหญ่แต่นี่หน่อยอ่าลงไปก็ประมาณนี้
ซึ่งจะทำกันทุกปีนะครับ
นี่
ในวันพญาวันนะครับหรือว่าวันที่สิบห้าของ
แก่นประมาณนี้แก่น นั่นมันได้
เมษายนนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิป เที่ยวดำหัว
ออกก็ไหลพอกินสุดท้าย
ขอขมาขอพรของ
เวลาสามร้อยตกแต่ง
ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ
จะไปไก่กูไปแบบเนี้ย
ขอบคุณมากครับสำหรับการ
บอกอู้เลมอนเนี่ยเอี้ย
น้ำดำเตรียม
ติดตาม